ทุกตำนานต้องการผู้กล้า ทุกคำสาปต้องการผู้ท้าทาย และในวันนี้ผมจะพาทุกคนเดินฝ่าความมืด เพื่อไปคว้าดาบคาตานะในตำนานแห่งเมืองเอบิสึงาโอกะกัน สวัสดีครับทุกคนคุณอยู่กับผม BADZNEW หวังว่าทุกคนจะสบายกันดีนะครับ ก่อนไปรับชมคอนเทนต์เหมือนเดิม ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เป็กและก็ส้มโอทำคลิปดีๆในช่องนี้กันต่อไป ถ้าเกิดว่าพวกคุณพร้อมกันแล้วก็ let's go การที่เราจะได้รับคาตานะในตำนานมาใช้ เราต้องจบเกมและเริ่มเล่นเกมใหม่ใน New Game Plus เท่านั้น และวิธีในการเอาเนี่ยนะครับ ก็คือง่ายมากเลย คือเราจะต้องไปหาของมาเซ่นไหว้รูปปั้นนะครับ ไปทั้งหมด ห้า รูปปั้น แต่ละรูปปั้นเนี่ยก็คือจะอยู่แบบตามเฟสของเกมที่แบบว่าเกมมันวางไว้ให้เลย ก็คือตั้งแต่แบบหน้าบ้านของนางเอกเนี่ยไปจนถึงแบบกลางๆเกมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทำยังไงกันบ้าง รูปปั้นตัวแรกเนี่ยเราจะเจอได้ไม่ยากเลยนะครับ หลังจากที่เราเริ่มเล่น New Game Plus ตามที่ทุกคนเห็นเลยที่ผมเดินไปให้ดู จากบ้านของฮินาโกะเองเนี่ยให้เราเดินลงมาตามเขาเรื่อยๆ เราจะเจอกับบ้านนะครับ ที่มันมีเอ่อเป็นตู้ไปรษณีย์สีแดงอยู่ข้างหน้า หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปเอาของมาถวายครับ หลังจากนั้นนะจะเข้าสู่ตัวที่สองครับ ตัวที่สองเนี่ยให้เราสังเกตว่ามันจะอยู่ระหว่างที่แบบเรากำลังจะไปที่บ้านของริงโกะนะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยดูตามแผนที่เลย พอเราได้สิ่งนี้มาปั๊บเนี่ยนะครับ ของถวายนะ แล้วก็เอามาให้ถวายที่รูปปั้น ต่อมาจะเป็นรูปปั้นตัวที่สามนะครับ จะอยู่ระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินทางไปที่โรงเรียนกลาง ก็ให้ทุกคนเดินตามผมเลยครับเหมือนเดิม ไปเอาของถวายนะ ซึ่งรอบนี้จะเป็นรองเท้าแตะเนาะ แล้วเราก็เอาไปถวายครับ ต่อไปจะเป็นรูปปั้นตัวที่สี่นะทุกคน รูปปั้นตัวที่สี่เนี่ยจะเจอในขณะที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันกำลังดำเนินไปที่บ้านของชูนะครับ ก็คือให้จำไว้ว่ากำลังจะเดินหน้าไปที่บ้านของชูนี่แหละ ก็ให้อย่าลืมมาสังเกตตรงนี้ เราไปเอาของมาถวายครับ เหมือนเดิม จะอยู่หลังบ้านของชูนะ พอเราได้มาปั๊บเนี่ยครับ เราก็เดินไปถวายที่รูปปั้นตามแผนที่ที่ผมโชว์ให้ดูเลย เราเดินทางมาถึงรูปปั้นตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนยังอยู่ตรงนี้กันอยู่นะ อย่าลืมกด subscribe กันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไป เราไปดูรูปปั้นตัวสุดท้ายกัน รูปปั้นตัวสุดท้ายนะ จะอยู่ไม่ห่างจากตัวก่อนมากนะครับ ให้สังเกต mission ว่า mission เนี่ยจะบอกว่าให้เรากลับไปยังบ้านของฮินาโกะนะ คราวนี้ให้ทุกคนดูตามที่ผมอยู่ใน location ใน map เลยครับ เราก็จะมาเจอมีดทำครัวอันเก่าของพ่อเรา หลังจากนั้นครับ เดินไปไม่ไกลเลย เดินตามผมมา เราก็เอามาถวายที่รูปปั้นอันสุดท้ายนี้ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในการที่เราจะได้รับดาบคาตานะในตำนานเนี่ยก็คือให้เราไปที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ทุกคน แต่ว่าตัวเกมจะไม่ได้บอกชัดเจนว่าต้นไม้อยู่ตรงไหน ทุกคนตามผมมาเลย หลังจากที่เรามาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะมี cutscene เล่นครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ก็เป็นอันจบครับ เราก็จะได้ดาบที่ OP ที่สุดในเกมมา แล้วก็ฟันแรงมากๆเลยนะครับ ความสามารถของดาบก็ดีมากๆเลยนะ ดาบจะไม่มีวันแตกหักทุกคน พอมันใช้ไปถึงจุดที่มันเบรกแล้วเนี่ย พอมันแตกแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเก็บเข้าฝัก แล้วเราไปใช้อาวุธอื่น แล้วเราก็เอาอาวุธอื่นเนี่ยมาตีก่อนสักพักหนึ่ง มันก็จะค่อยๆเพิ่มหลอดความคงทนของมันเองไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็หยิบออกมาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆเลย โอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคอนเทนต์แบบนี้กัน ยังไงเจอกับผม BADZNEW ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ